โอ้ช่างปะยาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม่นก่อ
มามาปะยางปะยางปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมง
แม่นแต๊ก่อหนิ แล้วผมจะไปทำงานจะไดครับ ปะยางตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย
ว้ายมันบ่แม่นจังซั่นเด้หัวหน้ามันบ่แม่น
มันเป็นอย่างใดลองเล่าให้ฟังกำลอ
ก็ยังว่าร้านนี้ปะยางยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ยังว่าอยู่
ก็ช่างปะยางต้องหนึ่งวันนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะแล้วผมจะไปทำงานขับรถนะ จะไปจะได้
ก็ร้านนี้รับปะยางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมายความว่าเรียกใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นแหละ
ก็ไปเปลี่ยนชื่อป้ายให้เด้อเปลี่ยนเป็นว่าปะยางตลอดเวลาเอาอี้นะ จะเอาไปบ่ต้องเอา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงละซึกซักเนี่ยผมจะไปทำงานละโอเคครับเจอกันรู้เรื่อง
คนไอ้หยังเข้าใจยากกะด้อกะเดี้ยแท้ บอกแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจละเด้อะไรของเจ้านี่ ไปละปะเองโลดเด้อ